และเห็นฟ้าสว่างแจ้งไฟภาคบุรพา สีทองงามประจักษ์ตาส่องนภาภายพ้น แสงอรุณยามเช้าทอประกายแจ้งแก้ม เมฆบ่แก้มแผ่นพายงามไข่ดังสวรรค์ บุปชาตินั้นน้ำนอประสังขะ ผู้เพิ่นเป็นอริยะกิเลสตายไว้แล้ว มโนใสผุดแผ่วหัตถดวงกว้างขจาง จิตกระดาษสะอาดอ้าง สนุกสร้างแต่ส่วนดี มนุษย์สารูปไตผู้เจ้าทองสงสาร ลอยนำท่านตัณหาแบกชะละกระแสคืน ผู้ใดบืนเพ่นไว้พยายามจังทา อดสะทนแบกไหวก็หมายพอฟังประสงค์ คือจังองค์พุทธเจ้าพูดถึงฟังนิโรธะ เพิ่นหากเพี้ยนได้ละกิเลสมานานลำ กุศลกรรมทำไว้อสงไขยแสนชาติ จังสามารถล่วงพ้นเห็นสนโมกธรรม พวกเขานี่ก็เลิศล้ำได้นำสองของสวรรค์ เกิดมาท่านคำสอนยอดพระคุณผู้บุญล้น เป็นกุศลเฮาแท้แต่บุพเพเพียนภาค หากว่าบุญบ่ก่อไว้จะไหนเราสิพบพาน โชคเฮามีหมื่นล้านจังได้พบประสบเห็น ถือว่าเป็นมงคลเลิศอุดมสมแล้ว ที่ได้มาเห็นแจวมหาคุณอันล้ำค่า หาแนวเทียบบ่ได้รักษาไว้คอยถนอม เอาศีลทานเป็นหัวล้อมป้อมปั๊มภาวนา เพื่อรักษาดวงธรรมให้อยู่ในกระจายยัง ท่านนั้นเป็นหลักตั้งศีลังเป็นลวดคาย ภาวนาเป็นดังคายเพดานกลางก่อกวม องค์ธรรมะสิอยู่รวมสแทนฐานจิต สิ่งประสงค์จำนงจิตข้าควรประมวลสี สีสมใจมโนตังนิพพานังสิพอปาน ถึงนิพพานดังเว้าความเศร้าแม่นบ่มี ต่อจากนี้สิสีแจงทะแดงไข ถ้านะไม่บุญสำเร็จจากท่านการให้ ศีละไม่กะสีเว้าภาวนาตลอดตัว สามอย่างนี้เอิ่นว่าหัวแนวล้อมแทนพระธรรม เบื้องแรกขอกล่าวย้ำไพ่ปากทานาไม่ ได้แจการให้ท่านสละทุนนุนเกลือ คือจุนเจียสงขอให้ผู้อื่นไปเผื่อแผ่ ท่านนี่แจโรภะใดจริงแท้แน่นอน มีความโลภสิเดือดร้อนหอนแองเต็งอก มีหลายๆบ่หายงกสิถูกทรมานกัน หัดให้บันสระบางสิเห็นทางเส้นใหม่ จิตที่ใสผ่องแผ้วบัดเฮาได้แต่งทาน สังเกตเบิ่งรถทานย้ำเฮาแบ่งทานของ ใจที่ใสห้องห้องเอ็มเอ็มเกษมสาน คิดสิท่านใจสิเบาคิดสิเอาใจหดหู คิดคักคักจังสิหูประจักแกงแก่ใจ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยเพิ่นว่า มีเป็นแสนหมื่นล้านอย่าเฝ้าว่าเจ้าของดี ตายเป็นผีกระจบกันต้องภาคมันละเว้น บ่เห็นเอาไปได้ไปไปกระโดยดัง สิมังมิหรือถูกให้บัดไปใหม่กะบ่เหลือ เขาสงสารเอาบาดเบี้ยยัดใส่ปากให้ไปน้ำ ถือไฟเผาเอาจนดำก็บ่เห็นเอาไปได้ ผู้เอาไปเหมือนพงปองบุตรธิดาน้อยใหญ่ ซื้ออีหยังกับบ่ได้จัดไปใหม่ปินเพ พากันคิดแน่บ่ได้สิกุยกอบไปถึงใด โปรดสนใจหวนคิดเหตุและผลดูบาง หันมาทำหันมาสร้างกุศลกรรมทำประโยชน์ บ่มีโทษแท้ๆสิดีแน่ได้แพ้ภาย ซอยผู้ทุกข์ยากให้ผู้ทุกข์ยากอาณาถา ซอยวัดว่าซอยสังคมผู้ขาดแคลนเครื่องแกน มีหลายแดนที่ควรให้พวกเจอภัยก็กาเกิน ลมพัดเงินน้ำท่วมบ้านบองไฟใหม่หมอดสลาย ขอเรียนเชิญทุกท่านให้หูใจจาคะ นี่เป็นคำของพระซอยประสานว่านเอิญ ก็เป่าเตือนทุกคนสร้างบารมีให้เพิ่มแผ่ เอาให้ถึงคักแนะผสมไว้ให้เกลื่อนแข็ง เก้าสีแรงสิบสีแรงให้แรงให้หน้าสวนเด้อ ส่วนไว้ใจของเฮาอย่าสิเอาทางแรง มาโนแปลงไม้พอพลาการกาแก่ บุญหากมีอยู่แท้เพียงทานให้อ่านถึง เพิ่นว่า เที่ยวทางเมืองประสงค์ทิ้งวางใหญ่หอดห่มจิกเฮาสิได้สวยหลังหอดห่มหังเฮาสิได้สวยหน้าหอดห่มว่าเฮาสิได้อาบเย็น ไผก็เห็นว่าแล้วแนวดีสีสง่า ยาสิพากันมัวมัวเล่นบ่ห่วงหยัง จังว่าบ้านเปิ้นตั้งตกแต่งแปลงท่าน ให้ใจบ้านน้ำเขาจะห่วมเหงาเมาเซอ ฉันซอยเตอเกิดซอยเพียนง้อซอยเจียนลากแก แหบ่มีลูกตุ่มบ่กลางหุ่มหมูป่า มนุษย์สานีนาจะต้องเพิงยั่งกัน คือจังขันกับบวยกระซอยกันตักน้ำอีกทั้งซ้ำกับตัวยอาศัยกันบัดใส่ปน ใส่ไปโดนตัวยปากว่ากันยังได้เพิงซ้ำดินกันยังเพิงน้ำน้ำกะเราอาศัยดิน คือจังอินกับผมคู่กันสวรรค์ฟ้า หน้าอาศัยไว้ดำเขาเศร้าสวนอาศัยพืช ปลูกมะเขือมาแข่งก็ตามแท้แต่ใจ มนุษย์สาโลกไตจะต้องเพิงยั่งกัน คือจังสันไขจาว่ามาแต่ตอนต้น คนบ่มีพงพองอาศัยอิงพิงพอ เปรียบดังต่อบ่พอน้ำค่อยตาแต่สีผู ผู้ต้องอาศัยแรงลูกศิษย์ดูชูเชิด จังสิเกิดประโยชน์ย้อนคุณค่าแห่งคู่ ถ้าสิทธิธรรมก่อกะตัวอาศัยแตงแปลงชัด จังสิเป็นข้องวันกาวแก่งตะแลงไว้ ไหมสิเป็นพื้นผ้าอาศัยค้นทอดตำ มีแต่ลำแค้นบ่อุ่มไผแล้วผู้สีฟัง ขังบ่มีผู้ยอมบ่หูกอมสีแดง แจงบ่มีสู้รสบ่แสบน้อยเด้อตาล ผู้ให้ท่านเป็นคนกวางกวางประชาชมชอบ เชิญประกอบต่อตั้งฝังแน่นเป็นเจนสาร โชคหมีหมื่นล้านจังได้ห่วมสินท่าน ให้เบิกบานให้บุญสิเกิดคุณหนุนคำ เมตตาธรรมจะร่มไปให้ดวงกว้างไกลจาง จินกะทายสะอาดอ้างสนุกสามแต่ส่วนดี อันเมตตากรุณาวานีบ่มีผู้สีบังคับ ล้างมาเองคือผลที่ผมลงพมพื้น ล้างลงเองไหลวืนปืนดินกะได้ซุ่ม ซุ่มนักปราชญ์เพิ่นกล่าวเว้าพระสิทธิ์เก่าอยู่เสมอ อันความเมตตาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนสายฝนจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน ใครได้ยินคำนี้ก็ดีใจจังเพิ่นว่า คือจังฝนฟากฟ้าสลมพื้นให้ซุ่มเย็น การทำบุญก่อนี้เน้นสละสิ่งท่านของ ข้อที่สองให้มีศีลเจตนาให้หมายเว้น หนีจากเว้นทั้งหาเจตนาเว้นบาป ไผก็ทราบอยู่แล้วศีลแก้วหาประการ ข้อหนึ่งนั้นเพิ่นตานให้เห็นแก่ชีวิต ให้สงสารมวลมิตรผู้ห่วงโลกากวง สัตว์ทั้งปวงกระโดยดำคือคนนี่ละทาน กินอาหารมีลูกเต่าเสมอแท่ดังเฮา เว้าก็เป็นปากกระไดตามเพศเผ่าพันธุ์ ภาษาไปภาษามันอันไกกามาเนื้อ จังว่าเสือสางสางหมูหมีชะนีปลา สัตว์นานานกน้อยที่ง้อยไม่ส่งเสียง หาอาหารก่อเพียเลี้ยงชีพอยู่เสมียนคน น่ารู้ตนชีวิตคิดดูสิเห็นโห ต่างกะเสาะแสวงสู่ได้หากินดินดัน ขันตั้งคนตั้งแหนความหอนสีห่างหาย ผู้ที่ใจโหดหายบ่มีเมตตาจิต เห็นเจโตทำร้ายมิตรบาปสิเห็นเว้นตอง ข้อสองสามสี่ห้าเจตนาให้เว้นซัว เพิ่นสั่งสอนให้เลิกมัวเฮาก็ฮู้สู่ประเด็น เพิ่นว่าเว้นก็ให้เว้นจังสิเกิดผลดี จังสิเป็นราศีมีมงคลแท้ ขันไผแว่เกินลวงใจบ่จงตรงต่อ คงสิได้พบพ่อลายโทษมาหัน ผู้รักษาได้นั้นสิมีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์สิห่างไกลไร้เวร ศีลเป็นของลำมนุษย์ทำเต็มเปี่ยม บ่มีศีลก็บ่เยี่ยมเขาสิเอิ้นมนุษย์ปลอม ไผมีศีลพร้อมหอมหอดเมืองสวรรค์ เทพเทวันสาธุประสาทพรให้หายหอน พระดอนแดนไกลยิงชายให้ไม้มาด ยาให้ขาดแต่แล้วศีลเจ้าให้ลำน้ำ ซุ่มนักปราชญ์เป็นเกายำซ้ำตึมเตียนจิต เป็นคำโกงพระศีลกาควรประมวลสี่ เพิ่นบอกไว้ว่า อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี เป็นพระสงฆ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลไม่มีก็น่าอาย มีความหมายเหลือล้นสาธุชนให้ตั้งต่อ ไผมีศีลสิพบพอเห็นมองปองเจริญ เมื่อนี้กระจายเป็นพญา การทำบุญ การกินการท่านการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกัน ตลอดถึงการรักษาศีล เอ่อ การมีของดเว้น เอ่อจากปานา อาทินนากามเมมุสาสุรา ที่มนุษย์ปุถุชนของเฮา ควรมีควรทำ เป็นพญากระบอกให้กับคุณพ่อ คุณแม่ฟังเด็กๆน้อยๆเอาอนุโมทนาสาธุ